ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็วันพฤหัสที่ 7 นะครับ กันยายน 2566 นะครับเนาะ ครับ มื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของปู่07ต่ออีกเนาะครับเนาะ ครับปู่ก็ได้ส่งมาให้เรียบร้อยแล้ว นะครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่07เนาะครับเนาะ ครับ วันพุธที่ 6 กันยายน 66 นะครับเนาะลาวพัฒนาออก 371 717 ครับเลขล่างก็ออก 17 นะครับเนาะ ครับของปู่07 งวดที่ผ่านมานะครับ วันพุธที่ 6 กันยายน 2566 ลาวพัฒนาปู่07 นะครับเนาะ บนวิ่งรูด 7 ตัวเดียวมึงดูครับ FC ครับมี06โอ07 17 67ที่ติด7แม่นบ่ครับ กามา17ตรงๆเลยครับเนาะ ครับภายในเบิ่งได้ติดตามพ่อแต้มก็สิโศกมันเนาะครับเนาะทั้งบนทั้งล่าง ครับส่วนตัวกันก็7711มานำกันเบิดทั้ง4ตัว <laughs> ครับส่วนล่างก็หลุดไปเนาะครับเนาะ ครับล่างมันมานำกันตัวเดียวกัน ครับเอามือนี่พ่อแต้มพามาตามต่ออีกนะครับ ชัดเจนครับ วันศุกร์ ที่ 8 2566นะครับเนาะ ลาวพัฒนาปู่07นะครับ ครับ บนเนาะครับเนาะ
แล้ว
ครับเดี๋ยวพ่อแต้มเบิ่งนี่โทรศัพท์ก่อนนะ ครับบนวิ่งรูด9ตัวเดียวนะครับ ครับส่วนจับคู่นะครับ90 95 96นะครับโอ้ตัวใหญ่สัตว์ดีเนาะ FC เนาะ05 06 56นะครับ ครับงวดที่ผ่านมากะเข้าตัวเน้นพร้อมเนาะครับเนาะ ครับงวดนี้ปูให้วิ่งรูด บน9ตัวเดียว ครับก็มี90เนาะครับเนาะติด9 95 96ครับสามหางนี่เนาะครับเนาะ ครับส่วนตัวที่บ่ติดเฮากะมักเฮากะเอานำก็ได้เนาะครับเนาะ ครับวันนี้ล่างนะครับ ครับล่างวิ่งรูด3ตัวเดียวนะครับ ครับจับคู่นะครับเนาะ12 13 14 23 24 34ครับ งวดนี้ปูให้มากก็มีตัวกันคือเก่านะครับเด้อกัน ชัดเจนบ่ครับ ตัวกัน55 55กับ99นะครับตัวกัน นะครับ ครับอันนี้ปูให้วิ่งรูดเนาะครับเนาะล่าง ครับติด3กสิมี13นะครับ23กับ43 34ครับ ครับส่วนตัวที่บ่ติดเข้ามาเข้าเก่าเนาะครับเนาะ ครับ เอาพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่อีกนะครับเด้อปู่07เนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอางวดนี้ปู่ให้มานะครับเนาะบนวิ่งลูด9ตัวเดียว ครับจับคู่90 95 96 05 06 56นะครับ ติดเก่าก็มี90 95 96นะครับเนาะ ส่วนล่างวิ่งลูด3ตัวเดียวนะครับ จับคู่12 13 14 23 24 34กัน55 99เนาะครับเนาะ ครับ แต้มกระเจเบิ้งนะครับเนาะที่ไปที่มานะครับ ซี่กระจิบ นั่นนะครับ ลาวพัฒนา8กย66นะครับบน9ตัวเดียว90 95 96 05 06 56นะครับ ส่วนล่างครับ3ตัวเดียว12 13 14 23 24 34ครับกันเนาะครับเนาะ กัน55 99นะครับปู07นะครับ ครับนี่ก็คือที่ไปที่มาเนาะครับเนาะปู่มันส่งมาให้ ครับงวดนี้ก็ขอให้เขาปังๆอีกเนาะครับเนาะ FC ก็จะได้สุกๆมันๆกัน ครับ ครับเอาเข้ามาแล้วขันมักขันชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำนี้ด้วยครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มเนาะครับเนาะ ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม